อืมอืม
พระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปัตตานี เนื้อว่านดำ หลังยันยันภาษาขอม องค์นี้บูชาห้าร้อยครับ ติดต่อศูนย์ แปด หก หนึ่ง หก หก ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง องค์นี้คือ พระผงสุพรรณ หลวงพ่อสำเนียง วัดท่าเจริญจังหวัดสุพรรณบุรี พระผงสุพรรณ องค์นี้คือ พระผงหลวงพ่อวัดไร่ขิง อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมปีสองห้าห้าแปด องค์นี้บูชาสามร้อยห้าสิบ
อันนั้นไปแล้ว
องค์นี้พระผงสุพรรณ บูชาสามร้อยห้าสิบเท่ากันครับ องค์นี้คือ พระกิ่ง วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ปีห้าหนึ่ง บูชาสี่ร้อยครับ เดี๋ยวทีนี้ องค์นี้คือหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน จังหวัดชลบุรี บูชาห้าร้อยครับ ต่อไป นี่ไปแล้วใช่ไหม
อืมสีชมพู
อันสุดท้าย เข้าก่อนไหม